คอลัมน์ คนปลายซอย ประชาธิปไตยสายย้วย เอลนีโญนี่ไม่ทำวิปริตแค่ดินฟ้าอากาศ การเมืองและผู้คนก็พลอยวิปริตถึงขั้นอาเพศไปด้วย อย่างเมื่อวาน เก้า กรกฎาคม หกหก แค่ระดับพรรค ประชาธิปัตย์ที่ได้ชื่อว่าแม่ครัวหัวป่าประชาธิปไตย เลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่กัน ปรากฏว่าเละเป็นโจ๊ก ต้องเลื่อนไปเลือกรอบสอง รอบสาม แล้ว สิบสาม กรกฎาคมประชุมระดับรัฐสภาเลือกตัวนายก จากพรรคที่มีนโยบายคิดคดกบฏชาติ นั่นจะไม่ถึงขั้นซูเปอร์โจ๊กหรือนั่น ก็แปลกดี ปกติในการเลือกจะจ้องจับกันประเด็นว่า ใครจะได้เสียงโหวตจากที่ประชุมถึง สามร้อยเจ็ดสิบหก ขึ้นเป็นนายก แต่คราวนี้นรกแท้หรือสวรรค์ทิพย์ก็ไม่แน่ใจ ส่งตูดพิธาก้าวไกลขึ้นบันไดนายก ดูท่าไร้คู่แข่ง เมื่อไร้คู่แข่งก็ไม่มีเรื่องต้องต่อความยาวสาวความยืดอะไรกันอีก แต่นี่ ไม่งั้น มันเหมือนอาเพศอาถรรพ์ เพราะทั้งบ้านทั้งเมืองกลับมองข้ามหัวพิธาไปต่อรองกันว่า โหวตเลือกนายกคราวนี้ จะกี่รอบ คือเขาวางตำแหน่งพิธาว่ามีแต่โฆษณาราคาคุย แต่คุณภาพโหลยถ้วย ฟิตนอกหลวมในสตาร์ทให้ตายเครื่องก็ไม่ติด ชั่วโมงนี้พูดกันตรงๆ ไม่มีใครปากหวานเท่าคนพรรคเพื่อไทย ในตัวมีกี่หัวถอดให้พิธาคนเดียวเป็นนายก เหลือไว้หัวเดียว คือหัวของหัวหน้าครอบครัวใหญ่เพื่อไทย เผื่อพิธาหัวขาด จะได้มีหัวอะไรเทินขึ้นแท่นแทนพิธา สองพรรคนี่เอตทัคคะไปคนละแบบ ก้าวไกลเอตทัคคะทางสร้างวาทกรรม ประดิษฐ์ประเด็นให้คนประเภทจอกแหนการเมืองไหลตาม แรกๆบอก สิบสี่ ล้านเสียงคือเสียงส่วนใหญ่ เป็นฉันทามติให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาล ก็มีเสียงสวนออกมาว่า ห่วย อีกรวม สี่สิบ ล้านที่ไม่เลือกก้าวไกลต่างหากคือเสียงส่วนใหญ่ ตรรกะควายอะไรของมึงวะ คึกคัก สิบสี่ ล้านเป็นฉันทามติ โจทย์นี้ตกไป ก้าวไกลก็พลิกแพลงวาทกรรมใหม่ ประชาชนกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้แปดพรรคที่มีก้าวไกลเป็นแกนเป็นรัฐบาลบริหารประเทศ ให้พิธาเป็นนายก โธ่ ไอ้เหียกเอ้ย ถลายไปอีกจนได้ เลือกตั้งนะเขาเลือกสส เลือกพรรคก็จริง ที่ว่าเขาต้องการให้แคนดิเดตนายกของพรรคนั้นๆเป็นนายก แล้วจำนวนสสสามร้อยสิบสองคนมันก้าวไกลพรรคเดียวหรือขยุ่มจากแปดพรรคมามัดรวมแล้วทึกทักเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรที่ต้องการให้พิธาเป็นนายกนั่นน่ะ มันใช่ไหม ในวงเล็บมึง อย่ามั่ว ก้าวไกลก็แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดสส ในจำนวนเต็มห้าร้อยมัน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไง ถ้าเพื่อไทยมีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดสสเขาคุยมั่งว่าประชาชนเลือกเขาตั้ง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นฉันทามติให้เขาตั้งรัฐบาล ให้อุ๊งอิ๊งเศรษฐาชัยเกษมคนใดคนหนึ่งเป็นนายกบ้างล่ะ แล้วก้าวไกลจะเอาตัวเลขไหนไปเบรกเขา แปดพรรคนั่นน่ะมีเนื้อหนังก็แค่ก้าวไกลกับเพื่อไทยเท่านั้น ถ้าเพื่อไทยถอนไปพรรคเดียวเจ็ดพรรคที่เหลือรวมกันมันก็แห้งตาย อย่าเข้าใจผิดนะว่าเพื่อไทยพึ่งบารมีก้าวไกล ก้าวไกลนั่นแหละแค่เพื่อไทยสลัดแข้งหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงก็แองแมง สิริกัญญาก็จะโศกาไม่น่าเป็นเหมือนตอนสาบานตนในสภาวันนั้นหรอก เพราะเพื่อไทยเขาเอตทัคคะทางรัตตัญญูรู้งานตามกาลและเวลา แต่แงงแงงหน้ากล้องออกโทรทัศน์ตอนอภิปรายในสภาเท่านั้นพอออกนอกจอนอกสภาเขาก็เฮฮาเป็นเพื่อนกับทุกพรรค ก้าวไกลดูนะของคุณแปดพรรคได้พวกแค่สามร้อยสิบสองคน แล้วคอยดู ถึงคิวเพื่อไทยตั้งรัฐบาลแค่ สามถึงสี่ พรรคเขาก็สามารถรวมพวกกันได้เกินครึ่ง ตั้งรัฐบาลสบายโดยไม่ต้องใช้เสียงก้าวไกลเลย สมมุติเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บวกภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ด บวกพลังประชารัฐสี่สิบ บวกชาติไทยพัฒนาสิบ แค่นี้ก็ได้สองร้อยหกสิบสองเสียงเกินครึ่งแล้ว ถ้าเอาหกพรรครวมยี่สิบเสียงจากแปดพรรคเดิมมาร่วมด้วยก็ตั้งสองร้อยแปดสิบสองเสียง ตั้งรัฐบาลฉลุย แถมลดเสียวประเด็นสวไปตั้งครึ่งค่อน ก้าวไกลก็ให้ไปกระชับพื้นที่กับรวมไทยสร้างชาติในซีกฝ่ายค้านช่วยกันตรวจสอบรัฐบาลเพื่อไทย สนุกจะตายไป เห็นไหมไอ้คำพูดที่ว่าประชาชน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องการให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลก็ตอแหลทั้งเพ ตอนนี้ไปเค้นคอขยำเป้าสว ว่าต้องโหวตให้พิธาเป็นนายกนะ ไม่งั้นละมึง ฮึมฮึมแฮ่แฮ่แฮ่ ก่อนก่อนด่าสวเป็นหมูเป็นหมา จะปิดสวิตช์เขา ตอนนี้ทั้งขู่ทั้งเค้นให้เขาโหวตให้ อยากจะปิดปากฟันหลอ หัวร่อฮิฮิฮิยิ่งนัก จะไปเค้นคอเค้นไข่อะไรเขา ในเมื่อบอกสวเป็นเนื้องอกในมดลูกประชาธิปไตย ก็ไม่ต้องไปง้อเขาให้เสียราศี รัฐธรรมนูญบอก คนเป็นนายก ต้องได้เสียงโหวตมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งสองสภาเท่าที่มีอยู่ นั่นคือรัฐสภาประกอบด้วยสสห้าร้อย สวสองร้อยห้าสิบ รวมเจ็ดร้อยห้าสิบคน กึ่งหนึ่งคือสามร้อยเจ็ดสิบห้า มากกว่ากึ่งหนึ่งคือต้องสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงขึ้นไป เอา ดูให้ดีนะ สสมีตั้งห้าร้อย พิธาได้ไปแล้วสามร้อยสิบสองเสียง นั่นคือยังมีสสอีกตั้งหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียง ในความเป็นสสด้วยกัน พิธาก้าวไกล ไหนว่าเสน่ห์แรง แต่ทำไมจึงไม่มีพวก ไม่มีเพื่อน ไม่มีพรรคไหนใครคบ ที่จะกราบตีนกราบหว่างขาเขา ขออีกสักหกสิบสี่เสียงได้เลยล่ะ เพราะอะไร เพราะคนอื่นพรรคอื่นเลวหมด มีแต่พรรคกูก้าวไกล ที่จะแยกแผ่นดินล้มสถาบันกษัตริย์พรรคเดียวนี่แหละ ดีที่สุดอย่างนั้นใช่ไหม ก็ลองสำรวจตัวเองดู ขนาดสสที่คลอดจากหีบใบเดียวกันยังไม่ครบ แล้วจะไปแค้นแคะแค้นคอสวว่าต้องโหวตให้ เอาส่วนไหนของอวัยวะสามสิบสองคิด บอกกูทีดิ ทั้งที่อยากได้เสียงโหวตจากเขา แต่กลับด่าเขา หยามเหยียดเขาสารพัด รัฐธรรมนูญมันไม่เป็นประชาธิปไตย เผด็จการมันใช้สมุนเขียนล็อกไว้ เอาสวลากตั้ง มาโหวตเลือกสสเลือกตั้ง หวังสืบต่ออำนาจชัดๆ โน่น พูดไปโน่น คนไม่รู้ก็เอออตาม ไม่มีมาตราไหนวรรคไหนบอกเลยว่า ในจำนวนมากกว่ากึ่งหนึ่งนั้น ต้องเป็นเสียงจากสวด้วย ฉะนั้น แน่จริงในคำว่าฉันทามติ จะต้องไปวอแวอะไรกับสวเขา ในเมื่อพูดเองไม่ใช่หรือว่า สวคือสวะส่วนเกิน สสกันเองมีตั้งห้าร้อย ถ้าเป็นฉันทามติต้องการให้พิธาก้าวไกลเป็นนายก เขาก็เลือกก้าวไกลสามร้อยถึงสี่ร้อยสส เหมือนทักษิณสมัยที่สองโน่นไปแล้ว ไม่ต้องไปง้อสวให้เมื่อยตุ้ม นี่ได้แค่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดสส ทำสะเองอวดอ้างเป็นฉันทามติ ไอ้พวกนักวิชาการลิ้นตวัดถึงจมูกก็เอากันใหญ่ แล้วนี่ถ้าเพื่อไทยเขารำคาญ แยกไปรวมเสียงได้สามร้อยแล้วอ้างเป็นฉันทามติมั่ง ก้าวไกลกับนักวิชาการสวะจะว่าไง ก็เข้าใจให้ชัดนะ คนอยากให้พิธาเป็นนายก ผ่านสสแค่หนึ่งร้อยห้ ห้าสิบเอ็ด จากจำนวนห้าร้อยจึงไม่ใช่เสียงส่วนใหญ่ ที่ไปจับขั้วได้สามร้อยสิบสองเสียงนั่นแค่พวกคุณเอาปริมาณสสแต่ละพรรคไปรวมกันซึ่งเป็นความอยากเป็นของแต่ละพรรค ไม่ใช่ความต้องการหรือเจตนารมณ์ของประชาชน ฉะนั้นอย่าทะลึ่งทำให้คำว่าฉันทามติกลายเป็นความหมายวิบัติ เข้าใจไหม ตอนนี้เริ่มสร้างตรรกะใหม่กรณีสสร่วมโหวตนายกมันว่าเป็นประชาธิปไตยวิบัติ เผด็จการเขียนหวังสืบต่ออำนาจ ถึงตอนโหวตวันที่สิบสามกรกฎาคม พิธาในสภาพจับผีลุกปลุกผีนั่งพวกก้าวไกลรู้กะใจดีว่ายังไงยังไงพ่อพระเอกลิเกก็ไม่ผ่านแน่ หลวงประดิษฐ์วาทกรรมไม่รู้ญาติข้างไหนของหลวงประดิษฐ์มนูธรรม สร้างปรัชญาประชาธิปไตยกันล่อนทันที โหวตใหม่กี่ครั้งก็ได้เพราะรัฐธรรมนูญไม่ได้ระบุไว้ โหวตไปจนถึงพฤษภาหกเจ็ดสวหมดวาระใช้แต่สสโหวตกันเองก็ได้ เห็นไหม นี่ถ้าเป็นพลเอกประยุทธ์หรือใครในซีกรัฐบาลเดิมไม่ใช่ก้าวไกล ถ้าบอกไม่ผ่านก็โหวตไปเรื่อยๆจนกว่าจะผ่าน พวกผีหาอวตารส้มทั้งหลายมันต้องลงทั้งถนนทั้งปั่นแฮชแท็กปั่นเฟซปั่นทวิตปั่นติ๊กต็อกถล่มแหลก รัฐธรรมนูญเฮงซวยเผด็จการล็อกไว้หวังสืบต่ออำนาจ แต่ตอนนี้แทบจะขอปิดทองวางขาเผด็จการเขียนรัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยเปิดกว้างดีเหลือเกิน ตัวเดียวอันเดียวสลักชื่อพิธาก้าวไกลให้เสนอโหวตได้ชนิด infinity เพราะนี่คือประชาธิปไตยเต็มใบ ปวดฟันก็หนักหนา ยังจะมาปวดกระบาลกับเรื่องหมาไม่แดกพันนี้อีก คลุมโปงนอนดีกว่า คอลัมน์ คนปลายซอย